อานมไข่มิกไปป่ะหรือไม่เอา
ไม่รู้ ตอนนี้นะคะทุกคน
เอาน้ำเปล่าไปจ้ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็ไปที่ไหนอะ
โฮมโปร
โฮมโปรไปแล้ว
ศรีนครินทร์
โฮมโปรค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ไปที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
โฮมโปร
โฮมโปรศรีนครินทร์
ไม่ใช่โฮมโปร
ก็เนี่ยโฮมโปร
ไม่ใช่ตอนแรกอะเราไปจากตุจักรแล้วก็ไปโฮมโปรนะคะ
จตุจักรอ๋ออ๋อโอเคค่ะ
ไม่ใช่
ไปซื้ออะไร
ก็ไปเดินเล่น
เอาเดินทำไม
ดูของ
กินไข่มุกก่อนไหมคะเพื่อนๆ
ของอะไร
กินก่อนไหมคะอ่ะ
ดูดูดูไข่มุกก่อนไป
อืม
กิน
อืม
เอ้ยซื้อของ
ดูของทำบ้านไง อนาคตไงเดี๋ยวต้องดูกระเบื้อง เขาบอกให้เราสองร้อยยี่สิบใช่ไหม
อ่า
เราก็ไปดูสี่ร้อย
ใช่แล้วก็เพิ่มเอา
เพิ่มเอา
โอ้
Give me from baby
อ๋อฮะอ๋อฮะ
Give me from baby
วันหลังเอาชาไข่มุกไว้ข้างหลังคุณนะเนี่ยรองเท้าฉันอีกข้างเปียกเลย
โอเค มันหยดใช่ไหม
น้ำมันหยดทุกคนเปียกเลย
อ๋อ ขอบคุณ
เปียกรองเท้าเลย
อ๋อ Give me from baby
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อเดี๋ยวนะที่เมื่อวานอะไรนะ อะไรนะเออเออเอออะไรนะเราอะไรเราไงนะเราไงนะอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณอะไรนะที่เราบอกว่าน้ำหลังไร ร้องไงนะ
น้ำระบำชาวเกาะ
โอ้ทะเล
แรงซ่าแรงซ่าอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่อะไรนะเสียงน้ำหลากหลายมันร้องไงนะเธอ
ลำระบำชาวเกาะ
โอ้ทะเล
เออลำระบำชาวเกาะไทยล่าสหัสหลักใจเสียงน้ำหลั่งไหลเสียงน้ำหลั่งไหล ไปเลย
ก็มันตื่นแล้วไง
แหมตัวเองตื่นคนอื่นเขาหลับไง
ตื่นแล้วไง
เออ
พอพอละ
ไปไหนทาง
นี่รถไฟฟ้า นี่สกูตเตอร์สกูตเตอร์
มามีบอกว่ามันแพง
อันนี้แบบไฟฟ้า
ฮะ
หมื่นเจ็ด นี่สี่พันจักรยาน นี่มอไซค์
นี่สองพัน
ซื้อซื้อ
อันนี้เหมือนฝาอบขนมเลย ไปไหน
ไปไหน ไปไหน นั่นน่ะ สถานี
ตรงนี้ มาดูมาดูที่ป่ายาง
อ่ะ ที่ป่ายางคืออะไร
เออยังไงอะ
ยางอะไร
ยางจักรยานพังอยู่ไหนคันป้า มีไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มี
มีจักรยานใหม่อย่างเดียว
ไม่มีหรอก
อันนั้น
แล้วก็มีหมวกใหม่ด้วย
หายพวกยางอะไร
แล้วก็กล้องก่อนเลยทุกคน
จักรยานค่ะ
จักรยานนะคะ
อาณาจักรจักรยาน
นี่เราโตนี่ บิ๊กบึ้ม
ล้อใหญ่ อันนี้เหมือนของหมามี ที่พี่ซื้อมาให้มา
มียังอะไร
ไปไปไปที่ไหนอ่ะ
ไม่มียังอะไร
โอ้ เออ เออ
Baby อ่าฮะอ่าฮะ
กีพี่ come on baby ฉันถือให้ไหม
Baby come on baby
หันกล้อง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะปิดค่ะ
ชิคกี้ชิคกี้ชิคกี้บอมบอม
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เอาวะไปค่ะ
โอ้
ที่ประตูรหัสเลย
ค่ะไปค่ะ
แบบรหัส
ค่ะไปไหนคะไปค่ะไปค่ะ
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้
ครับ
ไม่ได้มา
เลย
ครับ
นาน
เบาๆเบาๆเอา
เดี๋ยว ไม่
สาม
ค่ะ
สี่ขวบถึง
เอาไป
สี่ขวบไปดิ
เจ็ดขวบ
เอาฉันจะถ่ายให้ค่ะ
อ่ะดูดูของนะ
ดูโคมไฟด้วย โคมไฟสว่างดีนะ
เป็นแบบคริสตัล ไปจับเล่นไปจับเล่นมือบอลนะ
คุณนายเอาไปจับทำไมอะเออ
ดูที่ไหนก่อนดีลูก
แล้วแต่หนูอยากดูอะไรก็ไปดู หนูอยากดูอะไรก็ไปดู
อยากดูอะไรก็ไปดู
ไปเลย
เออ
ดูดู เนี่ยตู้ไง
ตู้เอาไว้ทำอะไร
ของเนี่ยดูดิ
ใส่รองเท้าหรือเปล่า ใส่ของ
ใส่รองเท้า
ใส่เสื้อผ้าเธอก็ได้นะอืม
นี่
จริงๆเป็นตู้เสื้อผ้า
หอมอยู่
พลาสติกใช่ไหมคะ
เออพลาสติก
ครั้งแรก
โอ้ยสองพัน
อะไร
ตู้
เขาทำเป็นพลาสติก
แพงอยู่นะ
เออ
แพง
ฮะ
มาก
แพงกว่าไม้อีก
เนี่ยตู้ไฟ
อ๋อ
ที่บ้านคงซื้อประมาณไซส์เนี่ย
ตะกร้าผ้า
ตรงนี้นิ่ม
ค่ะค่ะ
พรมพรม
หอมนี่
ค่ะลูก
ใช่
ของล้างมือเดี๋ยว
ได้ได้ได้ล้างมือได้ค่ะ
โอ้
นี่ผ้าม่านเนี่ย
อ๋อ
ซื้ออย่างนี้ละเธอแล้วก็ไปดูของกันดูเล่น
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบเล็กกว่า มีแบบเปิดเข้า
อ่าแบบนี้ก็ดีนะที่เราไป
ๆนี่เธอแบบสองชั้น
โรงแรมกัน อืม
โอ้ย เห็น
นะ
นี่ค่ะทางนี้ค่ะลูกทางนี้ค่ะ
เห็นคนเขาจะทำแบบเนี้ย
ทางนี้ค่ะอ่า
อ๋อ แบบที่เราทุกคนเขาจะปิด
ใช่
อันนี้คือ
อ๋อ
ชอา แบบนี้แหละค่ะใช่ แบบนี้ก็ดี
นี่
แบบเท่ๆอันนี้ปู
ใช่
นี่
พื้น
ๆ ใช
คือปิด่ เดี๋ยวเราจะปิดให้ดู
อืม
ค่ะ
นี่
ค่ะ
นี่นี่คือปิดนะทุกคน
ค่ะ
นี่คือเปิด
นี่พสีนี้ก็สวยเนี่ย สีกลีบบัวค่ะนี่
นี่วอลสติกเกอร์เธอ
ขอ
แปะ
อ๋อ
อุ้ยน่ากลัวอยู่นะอันนี้มันเป็นสีไม้
เพดาน อืม
สีนี้สวยไหมคะ?
สีสวยอยู่นะ
อา สีสวย
ชอบไหม
อืมโอ้
ชอบ
สีชมพูนู้นก็มี
ไหน
อืม
โอ้นี่แผ่นเยอะเลย
มีหมอนด้วยค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นอะ
ฉันตามถ่ายคุณค่ะ
เออซื้อผนังแบบ
ฉันตามถ่าย
เนี่ย
ตรงนี้ไหม
อ๋อ
ไปแปะเอาได้เลยเนี่ย
อ๋อ อืม
อืม
เอาแบบนี้หรือว่าเอาแบบ
<coughs> เป็นสติกเกอร์นะ
นี้
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ใช้ภายนอกภายในยังไงนี่
มันจะมีแบบที่ติดห้องน้ำ ติดอะไรอย่างงี้ด้วย
เนี่ยไปซื้อไปติดกระจกบ้านนะ
วอลเปเปอร์
นี่ยังไม่สวย
โอ้
เห็นไหมเห็นไหม อืมชอบไหม
นี่ค่ะฉันจะตามถ่ายคุณให้ค่ะ
เอา นี่คืออะไร
นี่เหรอ
ไม่ทราบ
เนี่ยวอลเปเปอร์ไง
วอลเปเปอร์คืออะไร
ที่ดูตัวอย่างอ่ะก็เนี่ยเนี่ยก็แปะแปะแปะห้องแปะกำแพงบ้านเนี่ย
นี่ ๆ ๆ มาดูอันนี้ นี่ที่แปะตรงครัว
นี่นี่
คืออะไร
นี่ไงดูอะดูตามรูปเขาเนี่ย
แปะห้องครัว นี่
แหม
เป็นสติกเกอร์
ขอดู
อืม
แปะกัน
อ่าฉันถ่ายให้
ซื้อแปะซิงก์ก็ได้นะ
แป๊บหนึ่งค่ะ อ่า อันนี้เป็นตุ๊กตาล้มลุก
ดูดูดู
ตุ๊กตาใช่ไหม
อุ้ย ตุ๊กตาหน้ารถ
<chuckles>
พอถนนแห่งความรัก
นั่งไหม นั่งไหม
อุ้ยนั่ง
เอ
มีหมอนด้วยทุกคน
๊ย อ่ะ สมมติ
อุ้ยชอบ
<chuckles>
อยากนอนจริงค่ะ
มีอีกอันหนึ่ง อันนี้
ขอลองอันแบบนี้นะทุกคน
อ่ะลองดูลองดู อันนี้เป็นเป็นทรายใช่ไหม
อันนี้มันจะแบบ
เป็นทราย
แข็งแข็ง ไม่เอาอันนี้นะแค่
อ่ะ
อุ้ยอันนี้ได้เลยนุ
เอ่อ
มๆ
นุ่มๆ หลับเลยใช่ไหม โอเค
ใช่หลับได้เลย
เอาไหม
หลับได้เลย
เอาไหมแบบไหน
หลับได้เลย
ไอ้นี่นิ่มดี
ใช่มันนุ่มๆเหมือนมัน
โหนี่พันหนึ่งจับดีด้วยนะไอ้เจ็ดแปดร้อยไม่จับจับวันละพัน เหมือนที่นอนแมวที่บอกอะ
อ่า ไหนคะ
แต่มันเล็ก
ทางไหนต่อคะไป
มันต้องเล็กๆกว่า
อ่ะเดี๋ยวพี่ก็ถ่ายตามถ่ายให้ค่ะ
รองเท้าหลุด
ค่ะ ดีๆค่ะ ไป อย่าไปจับหน้าตานะคะ เดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์ก่อน
นี่คืออะไรอ่ะ
เหมือนกันมั้ง
เนี่ยที่หนูลื่นในห้องน้ำเนี่ยกันลื่น
อ่าอ่า กันลื่น
ร้อยเลย
นี่โอ้ยนุ่ม
อ๋อ นุ่ม
มันจักกะจีนั่นเนี่ย
<chuckles>
นอนนะเดินดื้อ โอ้ยมันจักกะจีผมไม่เอา
<chuckles> นี่พรม นี่พรม
ขนสัตว์เหรอ
ใช่มันแบบ
พรม ดูสนุกดีค่ะดูเล่น
อันนี้สวย
ค่ะ
ไป
โอ้เยี่ยม
ไปค่ะ
ไปนะคะอุ้ยผ้าม่านนี่สวย
ค่ะ
ชมพ
สูว่างจะสว่างสว่าง
มีแบบนี้ด้วยนะชมพูแบบเรียบเนื้อแน่นอันนี้แบบเนื้อแบบเป็น
ชมพู ชอบแบบนี้
หกร้อยเก้าสิบเก้า
เออไม่แพงสองอันก็พันกว่าบาท
อืม อืม
นี่คืออะไรอ่ะ
ไฟฟ้าเลย อืม นี่นี่สีเขียวครับ
นี่อันนี้มูลี่ค่ะ
มูลี่มูลี่
นี่อันนี้ตกแต่งก็สวยดีนี่
อันนี้คืออะไร
ที่หนูดึงอะค่ะ ดึง
นี่แปดร้อยห้าสิบเก้าบาท
ตืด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 
อันก็สวยดี อ่ะดึง
ดูเป็นสีเงินเงิน
ตกลงจะซื้อหรือไม่ซื้อไม่ซื้อ
ดูไว้เดี๋ยวตอนจะทำบ้านก็มาซื้ออีกที นี่ผ้าห่มค่ะ
นุ่มนะ
นุ่มไหมคะ
อันนี้เป็นพวกขา
<chuckles>
อยากได้อันนี้นุ่มดี
เอาไปทำอะไร
เอาไปห่ม
พอก่อน
นี่เป็นพวกขา
ค่ะอะไร
อ๋อขาม่าน
ขามันที่เป็นหัวสวยๆ
อ่า
หกร้อยกว่า
อันนี้เก้าเก้าค่ะ
ตอนทำบ้านเราก็จะกลับ
มีงูด้วย ดูงูสิคะ
พอตอนทำบ้านก็จะกลับมาที่นี่เพื่อซื้อ
ใช่ไหมงูไหม ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดู งูใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำบ้านก็เลยไม่ได้ซื้อดูก่อน
ว่ามีงู อ๋อเป็นช้าง
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยว อ๋อที่วางมือถือหรือเปล่า
อ๋อ
เนี่ย
นี่เบนเบนเบน
ใช่
ชึบ
โซฟา ก็จะอะไร
นี่ก็จะเป็นอุ้ย เหมือนที่โรงแรมอ่ะเขาจะมีผ้านุ่มๆให้
<chuckles> โอ้เสียงดังเสียงดัง แต่พี่เขาว่าเสียงดัง
นี่
นี่เชิญค่ะเชิญนั่งค่ะ
เออ
นั่งดีๆอืม
นี่เธอเป็นเกลียวแบบนี้
อ่านั่งอ่ะคือ
มันจะนุ่มๆเกลียว
ขอนั้นนะ ต้องอยู่เตียงนี้
อ๋อหมอนเย็นหมอนเย็นเพื่อหมอนเย็นมันจะเย็นมีข้างล่างด้วยข้างล่างด้วยสีม่วง
เหรอ เอ๊ะอย่าไปโดนอย่าไปโดน
สีม่วง
อ๋อ
นอนก่อนนะ
สบายไหม
ได้เก้ามาเก้ากับแปด
อ่ะลงมา
โอ้แจ๋วเลยสี่หมื่นหนึ่ง
ลงมา
ครบชุดป่ะ ไปลำเลง น่าจะครบชุดเนาะ
อืดหน่อยโอ้ยแม่
เมื่อซื้อที่นอนฐานรองหัวเตียงตั้งแต่สองหมื่นขึ้นไป
เออ
ค่ะดูค่ะ มีไมโครเวฟด้วยเอาอันใหญ่ๆ
อืม
เดี๋ยวไมโครเวฟสิ
เอาแบบ มีหลายแบบเลย
สีแดงสีแดง
ใช่
อันนี้เหรอ
สีแดง
เอาที่มันใหญ่ๆจะได้ใส่เข้าไปได้
เตาอบเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นเตาอบ
ใช่จะอบ
หมื่นหมื่นห้า
นี่อันนี้ไมโครเวฟ
เออแบบอย่างเงี้ยแหละก็พอเนี่ยสามพันห้าอย่างเงี้ยมันใหญ่ๆเนี่ยสี่พัน อ๋อลองเปิดดูสิคะอึ๊บอืม อ๋อ อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะ
อันนี้ใหญ่เลยนะทุกคน
ใหญ่ไหมคะ
นี่
โอเค
เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะตอนสร้างบ้านเสร็จ
ได้ เล็กๆเล็กๆไม่เอาเอาอันใหญ่ๆ
ตอนที่สร้างบ้านเสร็จค่อยมาดูอีกทีนึง
คุณนายคะ
ชึบ
คุณนายคะ
เอาไหม โต๊ะไหม
เอาไปทำอะไร
เก้าร้อยห้าสิบเองถูก
ถูกมากเอาไปทำอะไร
โต๊ะทำอะไร
ก็เอาไว้วางของไง
ตรงไหน
โต๊ะทำงานเธอฉุกเฉินมามาทำงานที่บ้านเธอก็กางหน้าเก้าอี้
มันมันไม่มีที่วางขี้เกียจ อ๋อนั่งเลยนั่งเลย
อยากได้
นั่งได้ไหม นี่นี่
หกร้อยแปดสิบ
เออชึ่ง
นี่หกร้อยแปดสิบ เออก็ดีนะ ดูแข็งแรงดีอ่ะ
นี่ดู
นี่เธออ๋อ
เออ นี่พรีเซนเตอร์เขาเหรอ แกเมื่อยได้ดีเหมือนกัน
เขย่าคอได้ด้วย
ฮะ ไปดู sofa bed ไหม
ไป ไปค่ะไปต่อค่ะ
ไปลุก
เท่าไหร่
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนี้แพงกว่าอีก
นะ
อันนี้แพงกว่า
โอ้ หมื่น
ไหนเธอมานั่งสีน้ำตาล
พันพัน
พัน
เธอ
เท่าไหร่พันเท่าไหร่
เธอมานั่งสีน้ำตาล
พัน พันเก้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้เท่าไหร่
ต้องเก็บตังค์เยอะๆเลยนะ
นี่หกแปดสิบอันนี้เจ็ด
อันนี้หกอันนี้เจ็ด
อันนี้เหมือนตังค์เราน่าจะพอแล้วทุกคนเดี๋ยว
พนักพิงมันสูง
อ๋
เตี้ยไง
อันนี้คือจะซื้อเอง
ออันนี้จะสบายกว่า
อะไร
จะซื้อเอง
จะเอานี้เหรอ
โอ้จะซื้อเองจะซื้อเอง
พันเก้านี่นะสองพันนะ
โอเคงั้นจะซื้อเอง
อืม
สองพันทอนสิบบาทนะ
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ไว้บ้านไหนไว้บ้านไหนก่อน
ไม่ใช่
เอาไว้บ้านใหม่
ไม่ละเอาไว้ทำอะไร
อ๋อบ้านใหม่
เอาไว้นั่งเล่น
คืออยากรู้ นั่งอย่างเดียวนะแล้วมันสบายตรงไหน ไม่สบายมีฝุ่นด้วยเนี่ย ไม่คุ้มเลย
กระดาษ
บ้านเสร็จก่อนถ้าจะเอาเดี๋ยวค่อยมาดู
เออเดี๋ยวค่อยมาดูอืมไป
อย่าพึ่งเลยปะ ไม่ตัวนั้นไม่เอาอ่ะ แต่ตัวนี้มันใหญ่กว่าเนาะ
สวัสดีครับ
มีลิงด้วยนะลิง
ลิงตัวเล็กสุด เก้าอี้
อ่าลองนั่งได้
แพงนะ
นี่เหมือนที่บ้านเลย
ใช่
อันนี้แพง
สี
นะ
สิบเลยนะ
หมื่นหนึ่งหมื่นลูก
เหมือนที่บ้านเลย มันกลางข้างๆเนี่ยดึงเนี่ยเนี่ยปึ้
เอ้ยเดี๋ยว
เออ
งไว้ได้
เดี๋ยวหนาวหนาว
ใช่เหมือนที่บ้านเลยอืม
เหมือนเลย
หนาว
แต่เล็กดี
นี่ดูดู ทำไม
อันนี้ล่ะคุณนาย
หืม
ลองดูสิ
ดูสิ ก็นุ่มนะ
ดีไหม นิ่มไหม
นิ่ม
อ๋อ
แต่ว่าเก้าอี้ที่ บ้าน บ้านนั้น บ้านเรา
อ่า
มันมันดีกว่า
นี่เก้าอี้ทำงานเก้าอี้ทำงาน
มันนั่งค่อยหัว เก้าอี้ทำงาน อันนี้เป็นเก้าอี้แบบอะไรก็ไม่รู้
ไอ้นี่พันสองโต๊ะทำงาน
อันนี้โต๊ะอันนี้โต๊ะ
อืม
โต๊ะคอมพิวเตอร์
เล่นแต่ว่า
อืม
นี่พันสอง
พันสองเนี่ยนะ
นี่ โต๊ะทำงานแต่พับเขาไม่ได้พับนะ
นี่คืออะไร ต้นไม้
ต้นไม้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 นี่ดูป๊าป๊านี่
บ้าน
ตู้ใส่รองเท้า
อะไร
ต้องใส่รองเท้า
ตู้ใส่รองเท้าใส่ได้เยอะ
ไปหน้าบ้านเนี่ยใส่รองเท้า
เออ
แม่มีรองเท้าเยอะ
เออ ใช่เอาเปิดเลย
ขอ
ค่อยๆระวังอ่า
ตู้เสื้อผ้าเหรอ
ใช่ตู้เสื้อผ้าเยอะใหญ่อยู่นะ
ใช่
นี่มีกุญแจด้วยจึง
อืม
อะไรเนี่ยแดง ตอนนี้เป็นที่เก็บของอะไร
อืม
ใช่
เดี๋ยว
สวย
ระวังระวัง
ค่อยว่ากันอีกที
เออเดี๋ยวดูอีกทีนึงเราดูไปก่อน
ดูสวยดีนี่นี่โต๊ะทีวี
ทีวีเอาไว้เก็บของ
โต๊ะทีวี
นี่เก็บ
ต้องซื้อประมาณนี้แล้วทีวีใหญ่ๆจะพอดี
ทีวีต้องแบบประมาณเนี้ย
เต็มนี่เลย
เอาเอาเครื่องที่บ้านอะไปไว้ในห้องนอน
ฮะ
แล้วซื้อใหม่เครื่องเครื่องเครื่อง
ข้างนอก
เครื่องข้างนอกซื้อใหม่อืม
แล้วก็ต้องมีที่วางรีโมทนิดนึง
รีโมทไว้ในนี้ไงลูก
โอเค
<laughs> ไม่จริงอ่ะเดี๋ยวไว้ตามที่ต่าง
แต่จริงๆนะไอ้
แล้วก็วางของอะไรตกแต่งได้ด้วย
นี่นี่นี่ที่ชุดใหญ่
นี่อันนี้เขาสมมติทีวี
นี่ เปิดหยิบของได้
ๆนี่อันนี้ที่นั่งใส่รองเท้า
แต่อันนี้แพง
เอาไหมเนี่ยเฮ้ยดีนะเนี่ย
ที่นั่งเป็นที่นั่งก็ใส่รองเท้า
ไว้หน้าบ้านพอดีเลยตรง
แต่ไม่ดีหน้าบ้านตรงนั้นมันจะโดนฝน
อ๋อเนี่ยเนาะ
อืม
มันเอาไว้นั่งแล้วก็แบบหยิบรองเท้าใส่
ใช่ใช่ใช่
ลองไหม
นี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนี่เอาไว้นั่ง
ลองไหม
ยกไหว
ไม่ดัก นั่ง
ขอนั่ง
สมมติสมมติสมมติรองเท้ารองเท้าใส่รองเท้าหน่อยค่ะ
ขอนั่งทำเอง
รองเท้าใส่เฮ้ยมันปึ๊บใส่
แล้วก็ ใส่
โอเคไหม เฮ้ยเฮ้ยหนักหนักเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
หนักลูกหนักค่ะ
ตู้
ตู้
เก็บอะไรก็ไม่รู้
ระวัง ใช่
ตู้อะไรรองเท้าอย่างเงี้ย
แต่ใหญ่
ใช่ที่วางรองเท้าเลย
นิดนึง
นู่นน้องมานี่ลูกน้องมานี่
โอ้เหยียบเท้า
นี่น้องนี่อ่ะ ดูสิ อันแรกสิอ่ะหนูไปอันที่สอง
ขอลงอันที่สอง
อันนี้เป็นเก้าอี้โยกเก้าอี้โยกต้องดึงออกมา
เออ
ออกมาลงมา
อ่ะ
ไม่ต้องมาโยกข้างนอก
อ่ะลองดู
อ่ะลอง
อ่ะลองดูลองดูอ่ะลองดู
ไม่เอาน่ากลัวนะ
ไม่น่ากลัวอ่ะนั่งนั่งธรรมดานั่งธรรมดาก่อนอ่าโอเค
นั่งดิสบายนั่งดิ ชิดเลยนั่งชิดเข้ามาเลย
ชิดเข้ามาเลยไม่ต้องเดี๋ยวป้าทำให้อ่ะ
แหมดูดิ
นี่
ชิดเข้ามาเลย
นี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มันจะสนุกแล้วมันจะไม่หลับมาดิ
พอดีกว่า
โอเคพอค่ะ
อันเท่าไหร่นะ
ไม่รู้สองพันเจ็ด ฝั่งนี้ก็มีค่ะ
ให้ปลานั่งหลับสบายเลยเนี่ย
โอ้กลัวจะรับน้ำหนักไม่ไหว
ได้มันรับได้เป็นร้อย
เหรอ
เอา
น้องลูก
อุ้ยสบายว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องลูก
เนี่ยนี่เอาไปหลับได้เลย
เอเอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำนะจ๊ะเด็กๆเอเอเอ
<laughs>
เอเอ
โอ้ยหลับสบายเลยเนี่ย
เอเอ
ขาพอดีเลย
เอเอ จะหยุดยังจ๊ะ
ปิดปากค่ะ
อุ้ยคัน
เอาไหนไหนไหน อ่ะถือให้หน่อย
โอ้โห เอเอจ้าลูก
เดี๋ยวพยายาม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะคะเพื่อน
ตุ๊ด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 
ๆฉีดแอลกอฮอล์
ตุ๊ด
น่าจะโดนพวกไอ้นี่แหละ
ขุ่น
เออใช่ฝุ่นเขามีฝุ่นเยอะไง โอเค เป็นฝุ่นค่ะเพื่อนๆไม่เป็นไร มา
นี่สามพันเก้า
ต้องเก็บเงินเยอะๆถึงจะซื้อของประดับตกแต่งได้
สามพันเก้า เนี่ยโต๊ะพวกนี้ก็สวยด้วยราคาก็พอพอดี
มันจะเป็นแบบ
โอ้แต่ top มันเป็นร้อยง่ายเลยอร่อยหมดแล้ว ต้องเอา top แบบนี้ที่ที่ไม่ไม่มีอะไรเยอะ
เออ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 
อ่าทางนู้นป่ะ
อันนี้คือโซฟายาว
ใช่
เนี่ย sofa bed ป่ะ
ๆขอดูหน่อย
นี่ sofa bed ที่นอนได้
อืม
ไหน
พับลงไปก็เป็นที่นอน
ไป้ายลงไป
เอ๊ะ
อันนี้ดิ ต้องลองเราต้องลองทุกอย่าง
โอ้
แบบเหมือน
ยกขอยกเองได้
เหมือนแคมเหมือน camping เลย
มันเหมือนเต็นท์แบบมันเหมือนเว้ย
เนี่ยมันเหมือน camping อ่ะ
มันเหมือนโต๊ะแคมปิ้งมัน
หนีบมือแล้ว
มันแบบ
นั่งนั่งดิ
ขอปิดคลิปนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆบาย